คอมเมนต์แฟนคลับชาวต่างชาติและชาวเวียดนามนะครับที่เป็นแฟนคลับเพียวอัจฉราพรคงยศและเป็นแฟนคลับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราด้วย ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเพียวอัจฉราพรคงยศ ผู้เล่นที่มากฝีมือ และได้เป็นกัปตันทีม ลุยศึกเนชั่นลีก 2025 ของทีมชาติไทยด้วย เจ้าตัวก็ยอมรับนะครับและก็ปลื้มมากที่ทุกคนในทีมนั้นต่างก็เทใจให้เธอนั้นเป็นกัปตันทีม นักกีฬาไทยมีความสามารถกันทุกคนยังไงก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เดี๋ยวเราติดตามฟังคอมเมนต์และรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมJA TNS ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่องJA TNS เช่นเคย ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก สนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับแอดมินมีเรื่องราวมาอัปเดตเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลของเรานะครับที่อีกไม่กี่วันนี้เองนะครับที่จะมีการแข่งขันเนชั่นลีก 2025 เกิดขึ้น แน่นอนว่าแอดมินจะพยายามอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันทุกๆแมตช์ที่สาวไทยเราลงแข่งขันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้เลย เรื่องราวในคลิปนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของผู้เล่นอย่างอัจฉราพรคงยศนะครับที่เป็นผู้เล่นที่มากฝีมือมากๆ เป็นตัวเด่นตัวท็อปของรายการต่างๆทำคะแนนสูงสุด top score มาอย่างมากมาย ล่าสุดนะครับใน VNL 2025 เนี่ยทุกคนก็ต่างเทใจให้เธอนั้นได้เป็นกัปตันทีม ลุยเนชั่นลีก 2025 เพราะสภาวะผู้นำของเธอนั้นค่อนข้างสูงนะครับด้วยความสามารถของเธอทำให้มีแฟนคลับ ทั้งในไทยและต่างประเทศมากมาย ที่ชื่นชอบและให้กำลังใจเธออยู่เสมอสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็มีคอมเมนต์มาฝากด้วยนะครับ ก่อนที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับจะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนเนี่ยทางนายกสมาคมก็เดินทางมาให้โอวาทกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของการแข่งขันในเนชั่นลีก 2025 ซึ่งจะเป็นการเปิดสนามแรกที่ปักกิ่งประเทศจีน ระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มิถุนายนนี้นะครับ โดยทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเนี่ยก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน และทีมตบลูกยางสาวไทยก็เข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกัน นายกสมาคมเนี่ยก็ได้มอบพระหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับรุ่นรวยทรัพย์ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้นักกีฬาทุกคนและทีมงานทุกคนด้วยสำหรับเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับกัปตันทีมชุดนี้เนี่ยกล่าวว่าดีใจที่โค้ชและทีมงานและเพื่อนๆให้เป็นกัปตันทีม ส่วนตัวนั้นไม่กดดัน เพราะมีพี่ๆที่เคยเป็นกัปตันให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี แนวทางที่อยากจะให้เป็นก็คือ เราจะเล่นด้วยรอยยิ้ม เล่นให้มีความสุขและสนุกสนาน ตอนนี้การซ้อมเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ นักกีฬามารวมตัวกันเต็มทีมแล้ว ก็เป็นระบบที่ดีมากขึ้น การเจอกับโปแลนด์นัดแรกต้องเน้นไปที่จุดเด่นของเรา และลดจุดด้อยของเราลงให้ได้ รวมถึงทำลายข้อดีของคู่แข่ง ก็เชื่อว่าจะมีผลการแข่งขันที่ดี อัจฉราพรได้กล่าวนะครับ แน่นอนครับว่านี่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับก่อนการเดินทางของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับ ยังไงก็ติดตามเชียร์และติดตามผลงานของพวกเธอนี้ได้ทางช่องJA TNS ช่องนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ คอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ที่แอดมินเนี่ยได้รวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ มุมมองแรกนะครับบอกว่า อัจฉราพรนั้นเธอคือพลังของทีมชาติไทยที่แท้จริง เธอเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม จนคู่ต่อสู้เนี่ยต้องพยายามปิดเธอเพื่อที่จะไม่ให้ทีมไทยเล่นต่อได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้นักกีฬาทุกคนนั้นฝึกซ้อมอย่างปลอดภัย อย่าได้เกิดอุบัติเหตุระหว่างฝึกซ้อม เชื่อว่าทุกคนคือกำลังหลักของทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เธอไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดานะ แต่เธอคือนักสู้ที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมานะครับได้กล่าวถึงอัจฉราพรนะครับบอกว่า ดูเธอเล่นแล้วฉันรู้สึกว่าทีมชาติไทยนั้นสามารถไปได้ไกลแค่ไหน ส่วนมุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า ลูกตบที่ทรงพลังของเธอเฉียบขาดและแม่นยำมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า สุดยอดมาก อัจฉราพรคือซุปเปอร์สตาร์ในดวงใจของฉันตลอดไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ การเล่นของเธอนั้นทำให้เกมสนุกขึ้นมากๆ โดยเฉพาะอัจฉราพรและชัชชุอรสองคนคือนักกีฬาที่ฉันปลื้มที่สุด มุมมองต่อมานะครับ เธอทำให้วอลเลย์บอลทั่วโลกหันมามองประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า อัจฉราพรเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเยาวชนในประเทศฟิลิปปินส์มากมาย และฉันขอให้เธอโชคดี มุมมองถัดมานะครับ ทักษะของเธอนั้นเหนือชั้นจริงๆ เล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับ ทีมชาติไทยจะขาดเธอเป็นไปไม่ได้เลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันรักพลังความมุ่งมั่นของเธอมาก เธอคือนักกีฬาคนหนึ่งที่ฉันชื่นชม และยกเป็นไอดอลตลอด มุมมองต่อมานะครับบอกว่า อัจฉราพรนั้นช่างแข็งแกร่ง เธอเปรียบเสมือนกับฮีโร่ของทีมชาติไทย แม้ว่าฉันเป็นชาวเวียดนาม แต่ฉันก็ติดตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่เสมอ มุมมองต่อมานะครับ ชาวเวียดนามคนนี้บอกว่า ดูเธอเล่นแล้วฉันก็รู้สึกต้องการเรียนรู้จากเธอมากกว่านี้ เพราะลูกตบที่ทรงพลังของเธอที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจต้านทานได้ ถ้าทีมไทยขาดเธอไปทีมก็คงแย่ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า นักกีฬาของไทยเป็นไอดอลของนักกีฬาเวียดนามหลายคน โดยเฉพาะอัจฉราพรที่เธอเหมาะแก่การเป็นกัปตันทีมมากๆ ขอให้เธอประสบความสำเร็จในรายการนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยนั้นโชคดีที่มีนักกีฬาที่เก่งแบบเธอและเป็นนักสู้ มุมมองชาวเวียดนามคนต่อมานะครับบอกว่า ทุกครั้งที่เธอกระโดดตบนั่นคือความหวังของทีมชาติไทยในการทำแต้ม มุมมองต่อมานะครับ อัจฉราพรนั้นดูมีพลังและความเร็วที่แม่นยำ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ฉันภูมิใจนะที่เห็นเธอเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับโลก อย่างน้อยทีมชาติไทยก็คือทีมชาติที่เป็นตัวแทนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราในเวทีนานาชาติ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เธอทำให้เวียดนามและแฟนๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยชื่นชม โดยเฉพาะนักกีฬาหลายๆคน ต่างก็ยกให้เธอนั้นเป็นไอดอลและเป็นแบบอย่างที่ดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ เธอคือแรงบันดาลใจในวงการวอลเลย์บอลทั้งในไทยและเวียดนามเลย มุมมองต่อมานะครับ จริงๆแล้วแฟนคลับที่เป็นชาวเวียดนามของอัจฉราพรเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะ เวลาที่เธอมาแข่งที่ไทย แฟนคลับเวียดนามต้อนรับเธอเป็นอย่างดีและอบอุ่น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ขอให้เธอพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ แต่ถึงอย่างไรไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ฉันก็ติดตามเธออยู่เสมอ เพราะเธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไม่ว่าเกมไหนๆทีมชาติไทยกำลังตามอยู่ และเมื่ออัจฉราพรได้ลงเล่น มันทำให้ฉันมีความหวังว่าทีมจะสามารถพลิกกลับมานำได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ความหวังของทีมชาติไทยอยู่ที่อัจฉราพร เธอเหมาะในการเป็นผู้นำและควบคุมพี่ๆน้องๆในทีม คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยไม่ได้ให้ความหวังเพียงคนเดียวในการทำแต้ม แต่ทุกคนนั้นมีความสามารถและพวกเขาช่วยกันในการทำคะแนนเพื่อทีมชาติของพวกเขา ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นครับเกี่ยวกับเรื่องราวของอัจฉราพรคงยศที่เป็นกัปตันทีม ลุยศึกเนชั่นลีก 2025 นะครับ รวมไปถึงพูดถึงทีมชาติไทยโดยรวมๆด้วยนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่ามีอะไรที่ค่อนข้างที่จะพร้อม แต่ขาดชัชชุอรโมกศรีไปนะครับ สนามแรกน่าจะขาดชัชชุอรโมกศรีแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราก็มีนักกีฬาที่สามารถทดแทนกันได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้ว อัจฉราพรคงยศเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่แอดมินเองเนี่ยชอบส่วนตัวนะครับ เป็นไอดอลส่วนตัวเลย มีอัจฉราพร มีชัชชุอร และก็ทัดดาวนะครับ แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่คือทีมชาติไทย เราเล่นเป็นทีมระบบทีมไม่ได้เล่นเพียงคนเดียว ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับคนดูชาวไทยด้วยนะครับ เพื่อ ว่าช่องไหนเนี่ยจะได้ซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดให้กับคนไทยได้ดูผ่านทีวีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววเลย มีหนำซ้ำอาจจะไม่ได้ดูผ่านทีวีด้วยซ้ำนะครับ อาจจะต้องดูผ่านเว็บไซต์เอา ก็ฉายขึ้นในทีวีก็สามารถทำได้นะครับ แต่สำหรับคนที่อายุมากๆ อายุเยอะๆเนี่ยอยากดูผ่านทีวีก็อาจจะไม่สามารถดูได้นะ ต้องมีแบบคนที่รู้จักระบบ รู้จักเว็บไซต์ในการเข้าดูให้นะครับ อาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากหน่อยนะสำหรับแฟนคลับรุ่นใหญ่ เอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่แอดมินได้นำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยกันต่อไป หรืออยากฟังอัปเดตหรือคอมเมนต์ต่างๆ หลังการแข่งขันอะไรแบบนี้นะครับ อัพข่าวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยก็ติดตามช่องแอดมินไว้ได้นะครับ ช่องจ่า TNS เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตเรื่องราวข้อมูลข่าวสาร ทุกๆแมตช์ทุกๆนัดที่สาวไทยเราลงแข่งขันนะครับ แล้วก็เป็นการอัปเดตความคืบหน้าต่างๆ เอาละครับ รอเชียร์กันได้นะครับ รอเฮกันทั้งประเทศในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับ EP นี้ผมแอดมินจ่า TNS เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ